เจ้ากันไปจะปลอดช่วยเน่า
บอกอ๋อสวัสดีครับผม
พันสอง
อืม
เปิดเปิดบานโดมานะ
วันนี้
แต่ไปบึงไว้มากิ้ง
ติดงาน ขุดดินนะครับ
ได้บ่จะไประบนหนึ่งโถโตโถ ตาตัดไหม
ทีมงานนะครับผม
ไปดูเลยเด้อ
โอ้ลังโตโต
คันนี้ไม่ทำงาน
ไอ้แพ็กแกกับบึ้ง
นั่งดีๆอยู่ดีๆอยู่ดีๆอยู่ดีๆจะไปไหนมานี่
ไอ้แพ็กแกต้องไปแพ็กเจ้าเรามือต่อ จะไปตี
แก็บอะไรเนาะ
ตัวกลองกลองมาแล้ว
มาอยู่นั่นแหละ
วางมาแล้ว
ยังไปนั่งอะไร
อีเพิ่งมาดีไอ้
ได้แล้ว มันจะหกสิบเลย
นั่นไหน
สวัสดีไม่เอาบองปะโอนครับทุกគ្នាផង
เนี่ย
คูโบต้านะครับตัวนี้ครับ
ไอ้แกคือ ไอ้แกเดินก็มันคือเดือด
นี่ครับทีมงานครับครับ
น้ำหนัก
แต่กล้องในจะนั่นนั่นนะ แต่ว่าจริงมันก็ไม่นั่นมากเกินไป
กล่องอร่อยนะเฮ้ยพี่
มันจะมีแค่ตัวของอ่ะ
ขนาดนี้พี่
อืม
กล่อง
แมนออกมานี่มันจะตกน้ำ
เออหายแล้วได้น่ะ
ลึกบ่ นะฮะนะมีบ่อเล็กบ่
ผมมีดอก
โอ้ย
มีแต่บอล
มาดูฝั่งนี้อย่าใส่งอยแมว
โอ้ย
ตรงนี้ มานี่ เออ นี่ครับ ไปเลยไหน อย่าไปเปิดกระติกแมว
ไป
มันจะ
โอ้ยอะไรเฮ้ยนี่เขาจะบอกว่ากันแน่โอ้ยจานนี่
อย่าไปเล่นอย่าอย่าออกมา อย่าไปเล่น อันนี้อยู่สวนยางนะครับผม เป็นคูโบต้านะครับผมเครื่องยนต์สามสูบครับตัวนี้ครับ เครื่องยนต์สามสิบสามแรงครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ เอ ไอ นะครับผมควบคุมการทำงาน ดูจะรู้ทันทีว่าขึ้นนั่นไม่นั่นครับรู้หมดนะครับผม อันนี้ยี่ห้อมาชิน โกเบ้บอ โกเบ้เครื่องมาวะ ฮะ นี่คืออะไรเด้ ถือกี่กระแตได้ ต้องนาที ปล่อยงานนาที อืม มา นี่ครับ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม